ดีครับ ผมชื่อเลอศักดิ์เป็นกูรูขั้นเทพ วันนี้จะมาทำ Beauty Dish ซึ่งการทำง่ายมาก ง่ายง่าย ประกอบไปด้วยโฟมหนึ่งอัน คัตเตอร์หนึ่งอัน และก็แฟลตหนึ่งอัน โดยขั้นตอนการทำคือเอาโฟมมา แล้วก็เจาะตูด โดยคัตเตอร์ที่เราชอบ เจาะตูดโฟมไม่ใช่ เราก็เจาะไปเรื่อยๆ การเจาะที่ดีต้องระวังนิ้วตัวเองด้วย ไม่งั้นจะบาดนิ้วตัวเอง เจาะไป เจาะไป อืม อืม แล้วเอานั่นไงอย่างนี้ เราก็จะได้จานตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาแฟตออกมา <laughs> เราแฟต ซึ่งอันนี้เป็นแฟต อันนี้เป็นแฟต อันนี้เป็นแฟต อ่าพลิกซ้ายขวาเสียบตัวเข้าไป ใส่ไม่ได้ ใส่ใส่ไม่
ใส่ไม่ได้
ต้องขยายรูใหม่ อ่า อ่าใส่มาใส่ไป
พี่สันชอบได้ พี่สันชอบ
อ่า ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ ใส่ไม่ได้อีก
โอ้ย
โอ้ยบด
ชีวิต
บอกวัดมาแล้ว
ใส่เข้าไป
ไม่ได้อีก
ยัดหน่อยได้ไหมอ่า ได้แล้ว ปิ๊งเย่มึงเย่เดี๋ยวเย่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ลองเปิดแฟลชใส่กล้องให้ดูหน่อย อ่า
ไม่ได้
อ่า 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 เพียงแค่นี้ เพียงแค่นี้นะเพียงแค่นี้ เพียงแค่นี้ ก็ได้ Beauty Dish แล้ว เย้ คัด โอเค
ร้องโอ้เลยร้องร้องโอ้เลยโอ้
รอทั้งวัน
โอเค กลับบ้านได้เลย
บ้าน
เอาใหม่ดีกว่าไหม
ฮะ
เอาใหม่ไหม
ต้องใหม่เหรอ
เอาใหม่
ทำไม
ดูเมื่อกี้มันตุกตุกกักขักเออเอาแบบรวดเดียวเลย
ลองถอดแว่นนะแม่งรีเฟกแบบ